สวัสดีครับ เกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็อัปเดต ณ วันที่ 18 สิงหา 2568 พี่น้อง ก็พามาเบิ่งสวนชมพู่ทับทิมจันทร์ ที่เกษตรหมูกับลูกชายสร้างขึ้นมาใหม่พี่น้อง ตอนนี้ปลูกไม่ถึงปีพี่น้อง ปลูกไปถึงปีไปยังคืองามแท้พี่น้อง สาเหตุของการปลูกงามเพราะนี่ครับ เราตอนกิ่งใหญ่เลยพี่น้อง ตอนกิ่งใหญ่ ตอนนี้ปลูกไปถึง 2 เดือนเลยพี่น้อง ปลูกเดือนกว่า นี่ครับ ตอนกิ่งใหญ่มาปลูก เขาจะมีความรวดเร็ว หมายความว่าคล้ายๆกับซื้องัวพี่น้อง งัวมีลูกแล้ว งัวท้องแล้ว เขาจะมาเลี้ยง เดี๋ยวก็คลอดพี่น้อง อันนี้คืออันชมพู่ทับทิมจันทร์ แปลงนี้ประมาณ 100 ต้น ก็เกษตรหมูก็ปรับปรุงขึ้นมาใหม่ เพราะว่าทุกอย่างมีการวางแผนพี่น้อง เฮาเอาป่าที่ประมาณ 5 ไร่ออกเป็นไร่นาสวนผสม เป็นขุดบ่อเลี้ยงปลา เฮ็ดนา เฮาก็ปรับปรุงใหม่กันมาพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้กิ่งตอนครับ ปลูกไม่ถึงเดือนพี่น้อง กิ่งตอนกิ่งใหญ่พี่น้อง นี่ครับ กิ่งใหญ่ พอปลูกปั๊บ ปลูกเรียบร้อยแล้ว ให้ปุ๋ยขี้ไก่บำรุง เขาจะงามประมาณนี้พี่น้อง ป่านี้ปลูก 1 ปีครับ ชมพู่ทับทิมจันทร์ปลูก 1 ปี งามขนาดนี้พี่น้อง สูง 2 เมตร ก็สาเหตุของการความงามก็ หนึ่ง ใส่ใจ สอง ใช้กิ่งพันธุ์ต้นใหญ่พี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ปลูกได้เดือนเดียวเลยพี่น้องนี่ ปลูกเดือนเดียวถือว่าสวยงาม ทุกอย่างต้องมีการปรับปรุงและแก้ไขพี่น้อง ต้นน้อยๆ เฮาอย่าปลูกพี่น้อง เฮาปลูกต้นใหญ่แล้วปลูกปั๊บ ให้ปุ๋ยขี้ไก่บำรุง ให้ฮอร์โมน เขาก็เก็บผลผลิตได้ภายใน 1 ปีพี่น้อง เทคนิคง่ายๆพี่น้อง ใครสนใจก็แวะมาหาเกษตรหมูพอเพียงพี่น้อง สนใจกิ่งพันธุ์ชมพู่ทับทิมจันทร์ก็ เบอร์โทรพี่น้อง 0810299938 เกษตรหมูพอเพียง รับรองคุณภาพพี่น้อง ชมพู่ทับทิมจันทร์สายตรงพร้อมให้ความรู้พี่น้อง การันตี ทำสวนชมพู่เกือบ 30 ปีพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้ปลูกเดือนเดียวได้พี่น้อง ได้ประมาณนี้ครับ อันนี้ปลูก 1 ปี ตามนั้นพี่น้องเนาะ เกษตรหมูพอเพียงก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาซอยแบ่งปันเถอะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ก็เฮาเป็นเกษตรพัฒนาก็ต้องปรับปรุงแก้ไข ต้นใหญ่แล้วก็ตัดทิ้งใหม่ แล้วก็มาปลูกใหม่พี่น้อง ตามนั้นพี่น้องเนาะ ถ้าปลูกใหม่เฮาต้องใส่กิ่งตอนใหญ่ๆอย่างนี้พี่น้อง ปลูกเดือนเดียวก็เก็บผลผลิตได้ครับพี่น้อง เดือนเดียวก็พอเลยพี่น้อง สวัสดีครับ เกษตรหมูพอเพียง